ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระเลิศประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
สิงโตอินฟลูดัง หลุดขย้ำเด็กสาหัส กรมอุทยานสั่งยึดเร่งดำเนินคดี หนุ่มเสพยาจนหลอน ไล่ทำร้ายชาวบ้านย่านบางปะกง เจ็บนับสิบ สั่งย้ายแล้วครูโหด ฟุตเหล็กฟาดหน้าเด็กป.1 มีผลพรุ่งนี้ ติดตามได้ใน9ข่าวค่ำ 19 นาฬิกา
路過圍牆會突然撞破，從前那套路被我解鎖。逆轉的連場推敲與錯摸，像盡頭又折返當初。迷幻。
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
路過圍牆會突然撞破，從前那。